สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วพบหน้าจอมีหน้าจอสีดำนะครับ มีตัวหนังสือสีขาวขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าสู่ Windows ได้นะครับ ก็อ่านที่ประมาณ สี่ บรรทัดล่างนี้นะครับ จะมีคำว่า CMOS Setting นะครับ สองบรรทัดล่างเนี่ยจะมีคำว่า Press เอฟ หนึ่ง to run setup นะครับ ถ้าเกิดหน้าจอแบบนี้นะครับ แสดงว่าถ่าน CMOS ในเครื่องหมดนะครับ เสื่อมสภาพนะครับ ก็ให้เราดำเนินการซื้อถ่าน CMOS มาใหม่นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเตรียมถ่าน CMOS เรียบร้อย ก็ให้เรากดสวิตช์ปิดเครื่องได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการไขน็อตที่ด้านหลังเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเปิดฝาข้างนะครับ ก็น็อตก็จะมีสองตัวนะครับ ก็น็อตสองตัวนะครับ เก็บให้ดีแล้วก็ สามารถดึงด้านหลังได้เลยนะครับ เปิดฝาข้าง เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตที่เมนบอร์ดนะครับ จะมีถ่าน BIOS อยู่นะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเหรียญบาทนะครับ เหรียญบาท ต่อมาให้เราเตรียมไขควงปากแบนนะครับ หรือไม่ก็ใช้ปอกปากกาก็ได้นะครับ มากดที่ pin lock จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ เราก็นำไขควงมากด ทีนี้ถ่านก็ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานำถ่าน CMOS นะครับ ที่เราซื้อมานะครับ แกะถ่านแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ วิธีการใส่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ pin lock เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีการใส่เราก็ต้องใส่ถ่านตะแคงไปด้านบนก่อนนะครับ แล้วค่อยกดฝั่งที่เป็น pin lock นะครับ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการใส่แล้วนะครับ ใส่ถ่าน CMOS ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เราทำการเปิดเครื่องนะครับ อีกครั้งหนึ่งเมื่อเปิดหน้าจอแล้วนะครับ เราจะพบหน้าจอให้ Press เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าตอนนี้เราเปลี่ยนถ่านแล้ว แต่ว่าวันที่นะครับ วันเวลาในเครื่องยังไม่ตรงนะครับ ก็ให้เราทำการเซต BIOS ใหม่นะครับ ก็ Press เอฟ หนึ่ง to run setup นะครับ ก็มาดูที่แป้นพิมพ์นะครับ ที่แป้นพิมพ์เนี่ยจะมีฟังก์ชัน อยู่บนแป้นพิมพ์นะครับ ให้เรากดที่ เอฟ หนึ่ง นะครับ ตามที่หน้าจอได้แจ้งไว้นะครับ ก็กด เอฟ หนึ่ง เสร็จแล้วจะขึ้น สู่หน้าจอ BIOS Setup Utility นะครับ ในเมนูแรกนะครับคำว่า System Time นะครับ ก็ให้เราตั้งเวลานะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งเป็นวันที่นะครับ System Date นะครับ ก็ใส่เดือนไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยวันที่ ตามด้วยพศนะครับ เมื่อเซตวันและเวลาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรามาที่เมนู Exit นะครับ สามารถใช้ปุ่มลูกศรนะครับ เลื่อนซ้ายขวาได้เลย เพื่อที่จะเลือกเมนูไปที่ Exit นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ Enter ไปหนึ่งครั้ง เลือกที่ Exit and Save Change นะครับ แล้วก็ตอบตกลงโอเคไปนะครับ ก็เครื่องจะทำการรีบูตอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เครื่องก็เริ่มบูตเข้าสู่ Windows แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบฝาข้างเข้าที่เดิมนะครับ สวัสดีครับ